สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหางแฮ้วพี่น้องเอ้ย หางแฮ้วหนู หนูหลายหลายแต่ไปอยู่นำป่านี่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้บ่ มื้ออื่นสิพาพี่พาน้องมายามเบิ่ง หางจะทางมันพี่น้องเอ้ยมันสิมีทาง มันมาหากินมันก็จะถึกแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิได้บ่เหมือนอื่นนี่ ป้าปิตา หลายคักแถวป่าเบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันอยู่ป่าหกดีเด้อ หนูหลายหลายพี่น้อง มาหางแฮ้วใส่ คือสิถืออยู่พี่น้องเอ้ย หากินตามภาษาบ้านเฮาพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นามันก็แน่นี่แหละ หาหนูหาในพี่น้องเอ้ย ไปหางล้างต่อไป หนูหลายได้อพี่น้องเอ้ย หนูนากินแซ่บแซ่บ จังถือครับ ทางที่ทางมันนี่พี่น้อง เบิ่ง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 ทางหนูพี่น้อง นี่ทางมันก็จะเป็น เป็นพอร์ตไปนั่นนี่ เราก็จะมาหางแหวใส่ มาพี่น้องมาหางลัง น้ำดอนไฮดอนหน้าพี่น้องเอ้ย หนูมันหลาย นี่ทางมันพี่น้อง เราก็จะมาหางบ่วงไว้แบบนี้แหละ พอมันออกมาหากินมันก็จะถือพี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องมื้ออื่นมันสิถืกบ่พี่น้อง หนูมันหลายแถวนี้ เบิ่งปลาละเมาะแหละพี่น้องเอ้ย นำข้างไฮ่ข้างนา นี่แหละบ่อนหนูมันอยู่ แจ้งเลยพี่น้องเอ้ย นอนลืมตื่น นอนไฮ่นอนนามันหนาวพี่น้อง เมื่อคืนนี้หนาวแฮงๆ ไป ไปยามแฮ้วหนูนำกันบาดนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งมา ถืกบ่พี่น้อง แฮ้วหนูที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ มา ตามมาพี่น้องตามมา แจ้งเลย โอ้ หมาน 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 นี่เห็นบ่พี่น้อง หมาน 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 โอ้ย ถืกหนูใหญ่ ไป เบิ่งหลังใหม่พี่น้อง โอ้ หนูก็มาเด้อ บ่หลัง โอ้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกหนูน้อย หนูน้อยพี่น้อง มา เบิ่งหลังต่อไป ถืกบ่พี่น้อง หนูหลายได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย มันอยู่นำป่า มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง สงสัยถืกอยู่หลังนี่ โอ้ย ถืกอีหลีพี่น้อง ถืกอีหลี ถืกอีหลี หนูใหญ่ เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน อืม ได้สามตัวแล้วพี่น้อง มา เหลือหลังสุดท้าย โอ้ย ถืกอีกแล้ว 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 นี่ เห็นบ่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด โอ้ หมานคักอีหลี เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ปลาใหญ่บ่อน โอ้ย ไปเมื่อ